สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งแสดงความกตัญญูรู้คุณกับผู้มีพระคุณให้ซึ้งใจกับน้องอีกแล้วเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกดีต่อใจมากๆน้องมีโพสต์ภาพพร้อมข้อความเมื่อเวลา 11:07 น.ในวันที่ 29 ธันวาคมมีข้อความว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยขอบคุณทุกๆอย่างนะครับปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้แม่เดือนเฮงๆรวยๆปังๆตลอดปี 67 สุขภาพแข็งแรงนะครับส่วนของที่น้องมอบให้กับแม่เดือนก็น่าจะตามภาพที่น้องโพสต์เลยล่ะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งความกตัญญูรู้คุณของน้องนะครับที่มีต่อผู้มีพระคุณเพราะแม่เดือนก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่คอยดูแลและคอย support ช่วยแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับน้องนะครับจะเปรียบแม่เดือนเป็นครูหรือเป็นแม่ที่น้องเคารพนับถือก็เป็นได้นะครับเด็กที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับก็ขอให้น้องลีโอและครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับรวมทั้ง FC แฟนคลับของน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องกางปีกบินด้วยนะครับโชคดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ